ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ ขอสวัสดีเพื่อนสัตมิกทุกรูป เจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ในการฟังธรรมผ่านซูมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับญาติโยมสาธุชน ในหัวข้อ ผู้ไม่หลงโลก ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า โลกของเรานั้นช่างน่าอภิรมย์เสียเหลือเกิน เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่ามนุษย์นั้น <coughs> เกิดมานี่ จะมีกิเลสติดตามตัว แล้วก็กิเลสเนี่ยจะทำให้ เรานั้นมีความใคร่ มีความอยาก มีตัณหา ซึ่ง ความใคร่ความอยากตัณหานี่ มันจะรับมาทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ซึ่งถ้าเราไม่ระมัดระวังตัวเองนี่ ตั้งแต่ จำความได้รู้เดียงสาเนี่ย เรียกว่าก็จะ บันเทิง จะนันทิ จะเพลิน รูปสวยๆก็ชอบ กลิ่นน้ำหอมก็ชอบ รสอร่อยๆก็ชอบ สัมผัสนุ่มๆก็ชอบ อะไรที่ เอ่อ รู้สึกว่ามีความหวัง มีความฝัน ก็จะชอบ ดังนั้นตลอดชีวิตของมนุษย์นั้น ถ้า จะไม่หลงโลกนะ เราเนี่ย จะต้องฟังธรรมในวันนี้ เพราะว่าถ้าเราชอบทุกอย่างเราก็จะหลงโลก พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ เอถะปัสสะทิมังโลกังจิตตังราชะระถูปมัง ท่านทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการตา ที่คนเขาหมกมุ่นอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ซึ่ง การหลงโลกเนี่ย ก็อยู่ในกระแสโลก กระแสโลกมันแรง มีอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด แค่ดู ทีวี ดูหนัง ดูละคร มี YouTube ยุคนี้ไม่พอ YouTube นะ มี Netflix อีก โอ้โห มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งก็ พวกที่ผลิตกิเลสออกมา ก็ต้องการกำไร ต้องการให้ธุรกิจเขา เจริญรุ่งเรืองซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม แต่คนทั้งหลายนั้นก็เรียกว่าถูกกระตุ้นด้วยกิเลส ก็หลงหนักเข้าไปอีก ในวันนี้ก็มีตัวอย่างของบุคคลผู้ไม่หลงโลก เราก็ตัวอย่างของผู้ที่หลงโลก ซึ่ง ตัวอย่างที่เกิดขึ้นก็เกิดในสมัยพุทธกาล ซึ่งเรื่องราวเป็นอย่างไร ก็ติดตามตามติดได้จากสามเณรเต้ยได้เลยนะครับ
ในสมัยหนึ่งในกรุงสาวัตถี มีการเชิญชวนให้ประชาชนร่วมงาน พานนักษัตรเจ็ดวัน เป็นการเล่นแบบคนพาลคือ ร่วมงาน จะต้อง ทาร่างกาย ด้วยขี้เถ้าและขี้โค จากนั้นก็เที่ยวไปตามบ้านเรือน แล้วก็กล่าววาจา ของอสัตตบุรุษ คือวจีทุจริตสี่ แม้แม้จะพบกับญาติ คนที่มีจิตใจดีหรือบรรพชิต พวกเขา ก็ไม่เกิด ความละอาย ยังกล่าววาจานั้นต่อไป ประชาชน คนใดไม่อาจทนฟัง คำนั้นได้ ก็จะจ่ายเงิน ให้คนพวกนั้น ครึ่งบาท บาทหนึ่งบ้าง หรือกหาปณะครึ่งบาทบ้าง เมื่อคนเหล่านั้น ได้เงินแล้ว ก็ไปสู่บ้านหลังอื่นๆ ในสมัยนั้น กรุงสาวัตถีมีพระอริยสาวกอยู่ประมาณห้าโกฏ พวกท่านห่วงใยพระศาสดา ไม่ต้องการให้เสด็จเข้ากรุง ในช่วงเจ็ดวันนี้ จึงส่งข่าวไปขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้า และภิกษุสงฆ์ อย่าเสด็จเข้าไปในพระนคร ตลอดเจ็ดวันนี้ พวกเราจะจัดภัตตาหาร และจะให้ คนนำไปถวายในพระเชตวัน แม้พวกเรา ก็จะไม่ออกจากบ้าน จนกว่างาน พานนักษัตร จะผ่านพ้น ไปแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ ก็กระทำตามคำแนะนำนั้น ในแปดวันงาน นักษัตรสิ้นสุดแล้ว อริยสาวกเหล่านั้น ทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไป ในพระนคร ถวายมหาทาน แล้วพวกเขากราบทูลว่า เจ็ดวันที่ผ่านมา พวกข้าพระองค์ ใช้ชีวิตอย่างลำบากยิ่ง ตอนใช้ ตอนได้ยินวาจาของชนพาลนั้น หูของข้าพระองค์มีการดังว่าจะแตกทำลาย พระศาสดาตรัสว่าการกระทำของพาลผู้ไร้ปัญญาย่อมเป็นอย่างนี้แหละ ส่วนผู้มีปัญญารักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนรักษาทรัพย์ที่เป็นประโยชน์ ย่อมบรรลุทรัพย์คืออัตมะมหาอมตะมะมหานิพพาน
อ้าวสาธุนะฮะ การละเล่นความบันเทิงหรือเทศกาลที่นำมาซึ่งความโกลาหลหรือว่ากระแสในยุคพุทธกาลก็มีอย่างเช่นเรื่องนี้พาลนักสัตว์คือเป็นมรสพเป็นกิจกรรมของคนพาลพูดคำหยาบแข่งกันพูดคำหยาบให้คนที่ผ่านไปผ่านมาฟัง ใครฟังไม่ได้ต้องจ่ายนะฮะใครไม่จ่ายก็ต้องทนฟังต่อไป ซึ่งในมุมตรงนี้ถ้ามองในประเทศไทยของเราหรือว่าทั้งโลก อย่างเช่นประเทศไทยของเราก็จะมีเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลในท้องถิ่นต่างๆมีบั้งไฟมีแข่งกระบืออะไรอย่างเงี้ยโอเคแหละถ้าไม่ประกอบด้วยอบายมุขแข่งกระบือบั้งไฟสงกรานต์นี่ก็จัดได้ แต่ว่าถ้ามีอบายมุขมีความพาลเข้ามา เราก็จะเห็นว่าเออคนเรานี่ทั้งๆที่ว่าลำพังชีวิตประจำวันก็ทำผิดทำพลาดเยอะอยู่แล้ว ยังมาจัดกิจกรรมทำผิดทำพลาดเยอะกว่าเดิม แล้วเป็นหมู่เป็นคณะอีก อันนี้ต้องบอกว่าถ้าในกระแสปัจจุบันเนี่ยความพาลของคนที่เล่นทั้งเมืองนี่นะทำให้ปิดเมืองได้หมดเลย คนบัณฑิตนักปราชญ์ชาวพุทธิสาวกนี่ถูกกักอยู่ในบ้าน ถูกกักอยู่ในวัด พระภิกษุสามเณรออกบิณฑบาตไม่ได้ ความหมายว่าพาลตรงนี้ก็เหมือนเป็นโควิดเลยนะ <laughs> เรียกว่าเป็นเชื้อโควิด ที่ทำให้อริยสาวกต้องลำบากอริยสาวกต้องถูกกักตัวอยู่ในวัดภิกษุสงฆ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าภิกษุสาวก พุทธสาวก พุทธสาวิกาบาสกบาสิกาก็บอกพระพุทธเจ้าข้าพระองค์อย่าออกไปไหนนะเจ็ดวันเจ็ดคืนนี้ลำบากเหลือเกิน พวกหม่อมฉันนี่มีปกติปิยวาจามีปกติใจใสใจสบาย ฟังคำพูดพวกนั้นแล้วแทบหูจะแตกเลย คือคำหยาบ ความเป็นจริงนั้นชีวิตของเรานะ เราเนี่ยคิดพูดทำนี่หยาบทั้งชีวิตอยู่แล้ว แต่กระแสเรื่องนี้คือต้องการจะบอกว่าเออ ย่อเหลือแค่เจ็ดวัน พวกนี้เนี่ยเจ็ดวันเนี่ยก็เรียกว่าได้บาปเต็มๆแล้วขยายชีวิตเจ็ดวันปุ๊บไปทั้งชีวิตเลย ถ้าอายุเฉลี่ยของสมัยพุทธกาล หนึ่งร้อยปีเนี่ย ถามว่าคนเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้หลงโลกไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้หลงโลกใช่ไหมเนนเต้ย
ครับ
เออ นะฮะ ถ้าเราประมาท ถ้าเราไม่สั่งสมบุญ ถ้าเราทำอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นผู้หลงโลกนะ ซึ่งใน พระพุทธศาสนาคำว่าหลงก็คือประมาท ในคำว่าประมาทนี่มีอย่างนี้นะ ประมาทในเรื่องเวลา ก็คือคิดว่าตัวเองมีเวลาเยอะ หนึ่งวันมียี่สิบสี่นอ หนึ่งชีวิตมีเป็นโอ้หลายสิบปี ยังไม่แก่หรอก ใช้ชีวิตต่อไปเถอะ ก็ไม่เอาชีวิตมาทำความดี แต่ว่าถ้าหมดชีวิตเมื่อไหร่ก็ตัวเองก็ไม่ได้ทำบุญแล้ว ประมาทในวัยยังแข็งแรง ยังเป็นเด็กอยู่นะ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ เราก็เห็นเนี่ย เนนเต้ยก็เห็นวัยรุ่นตายไหม
เคยครับ
เออ ตายอาการอย่างไร
นี่ครับ โชว์เท่แล้วก็ขี่มอไซค์ครับ
เออ <laughs> มีเสียงในฟิล์มนะ เออ นะฮะ ก็มอเตอร์ไซค์ตำเสาไฟฟ้าใช่ไหม
ครับ
เออ นะฮะ เห็นไหม นี่ก็เรียกว่าหลงโลกประมาท ประมาทในความไม่มีโรค ก็นึกว่าตัวเองแข็งแรงแข็งแรงอยู่นะฮะ อย่างโควิดนี้ก็ถือว่าน่ากลัวมาก บางท่านคิดว่าตัวเองออกกำลังกายเป็นประจำ มีฝรั่งท่านหนึ่งเนาะ ออกกำลังกายเป็นประจำเลยนะ แล้วก็ไม่ฉีดวัคซีน ไม่ปิดแมส แล้วก็ใช้ชีวิตปกติ สุดท้ายก็ติดโควิดตาย เห็นไหมฮะ นึกว่าตัวเองแข็งแรง และในชีวิตจริงเราก็มีเชื้อโรคตลอด เราก็มีโรคตลอด เพียงแต่ว่ามันยังไม่ปรากฏ ฉะนั้นเมื่อโรคยังไม่ปรากฏ เราก็ต้องหมั่นทำทานถือศีลนั่งสมาธิ จึงชื่อว่าผู้ไม่หลงโลก แล้วก็ประมาทในความมีชีวิต หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ ถ้าเรามีชีวิตเนี่ย เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เนนเต้ยคิดว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
เพื่อ ถ้าทางพระพุทธศาสนา เอาอายุไปบวชก็ได้
เออ นะฮะ เอาอายุไปบวชก็ได้ คือ แข็งแรง มีชีวิต ไอชีวิตนั้นยกจากชีวิตทางโลกมาเป็นชีวิตทางธรรม ชีวิตทางธรรมตอนเป็นเนนเรียกว่า
บรรพชิต หรือว่าสมณะ
<laughs> เรียกว่าเนน เออ ชีวิตทางธรรมตอนเป็นพระเรียกว่า
พระ
<laughs> เรียกว่าพระอ่าแกล้งเนนเต้ยนิดหนึ่ง นี่ถือว่าเป็นชีวิตที่ประเสริฐนะฮะเหมือนเนนเต้ยเนี่ยปลื้มไหมแต่ละวันเนนเต้ย
ครับ
ชีวิตเนนแต่ละวันเนนเต้ยปลื้มเรื่องอะไรบ้างลูก
เรื่องรับบุญ แล้วก็เรื่องสวดมนต์ เรื่องนั่งสมาธิ
อ่า นะฮะเนนเต้ยนั่งสมาธิเก่งไหมลูก
ก็ไม่ค่อยจริงครับ
เอาไม่ค่อยเก่งแต่ก็ฝึกๆไปเออนะฮะเวลานั่งสมาธิสงบไหม
แต่ก็ฝึกๆไว้ครับ สงบอยู่ครับ
สงบยังไงอ่ะ
แบบนิ่ง แต่บางทีถ้าไม่สงบก็มีเพื่อนมากวนครับ
อ๋อนะก็แสดงว่าเพื่อนเขาคงจะอยากจะทดสอบสมาธิเรา <laughs> นะก็เนี่ยญาติโยมนะชีวิตของเรานี่ กิจโจมนุสสปฏิลาโภพุทธเจ้าบอกว่าการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นการยาก หมายความว่าอะไรฮะความยากตรงนี้ไม่ใช่ว่าโอ้โชคดีเราได้มาเป็นบุญญาลาภแล้วเราก็โชคดีไม่ใช่นะความยากคือว่ามันจะมีคุณค่าเมื่อเอามาสร้างบุญสร้างบารมีโดยเฉพาะชายแมนๆเนี่ยต้องออกอะไรนะ
ออกบวช
ต้องออกบวชนะฮะเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมีใบลอตเตอรี่มาเคยซื้อหวยเปล่า
ไม่เคยครับ
อ่าเคยซื้อลอตเตอรี่
มีแต่พ่อกับแม่ซื้อครับ
อ่าพ่อกับแม่ซื้อนะฮะเนี่ยก็เรา ถูกอ่า ซื้อซื้อลอตเตอรี่นะฮะเป็นพระอาจารย์ก็ไม่เคยซื้อนะเออนะฮะก็เลยมานั่งอยู่ด้วยกันไง นี่ก็เรียกว่าบัณฑิตอยู่กับบัณฑิต ก็ มีกับตัวเงี้ยเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ในกระเป๋า อ่ากระเป๋ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เอาลอตเตอรี่เนี่ยไปขึ้นขอเบิกตังค์ นะฮะ หมายความว่าไม่ออกบวชถ้าออกบวชปุ๊บโอ้โห บุญจะส่งผลถ้าชายแมนแมนส่งผลกี่ชาตินะ หกสิบ
ไม่รู้ครับ
หกสิบสี่กลับไงถ้าบวชพระใช่ไหม
ครับ
บวชเนรได้ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ฮะ สามสิบสองกลับนะนี่
สิบสอง
งั้นชีวิตของเรานะฮะเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็แก่ เราต้องเอามาสร้างบุญสร้างบารมี ความแก่ความเจ็บความตายได้มา ฟรีฟรีส่วนบุญบารมีความดีต้องขนขวายต้องสั่งสม ประมาทในการงานนะฮะก็ทำการงานก็โอ้ สนุกนะฮะหรือว่างานของเรา เดี๋ยวก็สำเร็จอ่ะเราก็ ไม่ทำให้สำเร็จเดี๋ยวงานก็พัง ประมาทในการศึกษา คนเราก็จ้องขวนขวายในการศึกษาถ้าไม่ขวนขวายในการศึกษาก็จะเป็นคนที่
โง่
โง่ไม่ฉลาดนะฮะเนนเต้ยสอบผ่านนักธรรมตรีนะ
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะทำไมเนนเต้ยสอบผ่านนักธรรมตรีลูก
ก็ตั้งใจเขียนครับ
อย่าบอกนะว่ากรรมการบอก
ไม่บอกครับ
เออนั่นกรรมการไม่บอกสนามของเรานี่เป๊ะนะฮะ
กรรมการ กรรมการบอกว่า
เฮ้ยอย่าพูดอะไรนะ
ถ้า
<laughs> กรรมการบอกอะไรนะ
กรรมการบอกว่าใครอยากโกงให้ยกมือ แต่ถ้าจับได้ปรับตก ผมก็เลยไม่โกงครับ
เออนี่ต้องให้มันชัดเจนลงไปอันนี้เป็นความจริง
ครับ
อ่านะฮะนั้นเณรเต้ยก็สอบผ่านด้วยความรู้แท้ๆเลยต้องสอบตั้งสองปีนะปีที่แล้วสอบตกนะฮะปีนี้ตั้งใจสอบผ่านเนี่ยนะฮะแสดงว่าตั้งใจเพื่อจะสอบผ่านด้วยฝีมือนะฮะ แล้วก็ประมาทในการปฏิบัติธรรมอันนี้สำคัญนะชีวิตชีวิตของเราเนี่ยโยม มีเรื่อง ที่เราหลงเยอะเลย มีเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากจะทำไปหมดเลยนู่นนี่นั่นอยากทำเยอะเป็นสิบเป็นร้อยอย่างเลยแล้วก็สำคัญทุกอย่าง แต่ว่า ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมโยมนะถ้าเราไม่สวดธรรมจักรไม่นั่งสมาธิไม่ทำใจสงบนิ่งๆเนี่ย เราจะไม่รู้จักเลยว่าชีวิตของเรานั้นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆคืออะไร สิ่งสำคัญอันดับต้นคือชีวิตของเรานั้นต้องอยู่กับความสุขให้ได้ ความสุขในที่นี้คือนัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าใจหยุดใจนิ่งเป็นไม่มี ถ้าเรามีความสุขอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ความสุขทางกายความสุขเกี่ยวกับวัตถุสิ่งของอามิสความสุขเกี่ยวกับกิจกรรมโลกโลกนู่นนี่นั่นนะฮะเหมือนชาวบ้านนี่มรสพเจ็ดวันเจ็ดคืนเที่ยวพูดคำหยาบสนุกสนานเลย นะฮะ ก็เป็นยังไงฮะก็ถูกโลกหลอก ที่พุทธองค์ตรัสไว้ว่าท่านทั้งหลายจงมาดูโลกนี้ อันวิจิตรการตาโอ้เดี๋ยวนี้นะมันเปิดโลกเปิดไปเดี๋ยวเขาก็จะไปดาวอังคารแล้วอีลอนมัสก์เนี่ย แต่ว่า ถ้าเราต้องแก่ล่ะ ถ้าเราต้องเจ็บป่วยอยู่เตียงคนไข้ วันที่เราจะลาโลกเนี่ย หรือว่าเมื่อเราต้องตายเนี่ยเคยถามไหมว่าเราจะแก่อย่างไร ให้มีความสุข เราจะเจ็บป่วยอย่างไรให้มีความสุขและเราจะตายอย่างไรให้มีความสุข ก็คือต้องนั่งสมาธิต้องทำใจหยุดใจนิ่งให้เข้าถึงความสุขทางใจให้ได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ และทุกคนก็สามารถทำได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีกายกับใจกายสบายหลับตาเบาๆทำใจนิ่งๆที่กลางกายนิ่งๆภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังไปด้วยนึกถึงองค์พระใสๆนึกถึงพระใสคือพุทธเจ้านั่นแหละใสๆองค์เล็กๆอยู่ที่กลางกายไปเรื่อยสบายๆนะฮะ ห้านาทีสิบนาที แรกๆถ้าใครทำใหม่ๆก็วันละห้านาทีสิบนาทีก็ได้ สบายสบาย พอไม่สบายก็ลืมตาแล้วก็หลับตาเบาๆสบายใหม่ เอาความสบายเป็นหลักสุขิโตจิตตังสมาธิยติใจของบุคคลผู้มีสบาย ย่อมตั้งมั่นต้องสบาย พอสบายแล้วก็สงบไปเรื่อยนะอย่างนี้ถ้าเราทำได้อย่างนี้ เราจะไม่หลงโลกเพราะว่ามีสติสมบูรณ์ บุคคลที่มีสติสมบูรณ์นั่นแหละบุคคลนั้นจะเตือนตนเองได้ เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตายความแก่ความเจ็บความตาย ได้มาฟรีๆแต่ความสุขภายใน ต้องให้เวลากับสิ่งนี้ของชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราก็ดีที่สุดชัวร์ที่สุดในตอนนี้ออกบวช ชายแมนๆออกบวชซึ่งก็มีการสมัครบวชเพื่อเราจะได้มีกายวิเวกมีความสงบกาย จิตวิเวกมีความสงบใจจากทางโลกบ้างจากกระแสโลกที่มันโอ้โหโควิดเศรษฐกิจการเมืองอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย ปิดมือถือปิด Facebook ปิด YouTube แต่ว่า YouTube Facebook เบญจธรรมดอนเมืองต้องเปิดนะดูธรรมะ <laughs> แล้วก็ ตัดสินใจออกบวชเพื่อให้เกิดอุปธิวิเวกสงบภายในสงบภายในเราจะโอ้โหรู้จักโลกภายในที่แท้จริงเป็นชีวิตจริงในสังสารวัฏเราก็จะเป็นผู้ที่สว่างอยู่แล้วก็สว่างไปในวัฏสงสารสุดท้ายภพสุดท้ายเราก็จะมีพระนิพพานเป็นที่ไปเมื่อบุญเต็มที่บารมีเต็มเปี่ยมไม่ต้องมาอยู่ในโลกที่จะทำให้เราหลงโลกหลงในกิเลสทำผิดทำพลาดก็นู่นไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรก นะฮะพอตกนรกมันก็นานเป็นล้านปีเลยโยม แล้วพระพุทธเจ้าบอกคนไปสวรรค์นี่มันเท่า เขาโค คนตกนรกก็เท่าขนโค ดังนั้นคนที่ไม่หลงโลกเนี่ย มีแค่เขาโคเท่านั้นนะคือโคหนึ่งตัวมีแค่เขามีกี่อันนะ
สองครับ
สองอันขนโคมีเท่าไหร่
นับไม่ถ้วนครับ
นับไม่ถ้วนนะฮะก็มีเป็นหมื่นๆแสนๆเส้นเลยแหละโยมเอ้ย นะวันนี้เจริญพรแค่นี้สุดท้ายนี้ก็ขอรับพรนะโยมนะอภิวาทนาเส
สี
เล
ลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ส เนจัง
พาลัง
ขอให้คุณโยมสุขกายสุขใจมีดวงปัญญาสอนตนเองได้ไม่หลงโลกเข้าถึงธรรมภายในสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกท่าน นิพพานปัจจโยโหตุเทิน